ครับสำบายดีเช้าวันอาทิตย์ที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดพี่น้อง เอ้อรอฝนมาแต่วันที่สามพี่น้องเอ้ยมิดอิงติ้ง <laughs> แต่ว่ามื้อนี้กับฟ้าครึมครึมจะเศร้าอยู่ดอกมื้อนี้ก็ได้มื้อวานนี่ว่ามันสิรุนเต็มที่ตกในหมู่บ้าน ฝนตกบ่ทั่วฟ้าให้ใหญ่ล้นให้น้อยบ่เต็มคือเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ย่างออกกำลังกาย ตรวจเช็คเบิ่งต้นไม้ต้นไหล เมื่อวานน้ำประปา พลังโซลาร์เซลล์จากฝายหลวงหรือว่าโศกแค่ ติดเขาพุ่นละบ่ไหลมาไหลตอนแรงๆเลยเกือบบ่มีหอดน้ำอาบ <laughs> อืมเออว่าสนุก นางให้กำลังใจต้นไม้ต้นไหลผมอยู่พ่อบันดีละ วิถีชีวิตเกษตรกร ชาวหัวชาวสวน ต้นไม้ก็อยากงามอยากงาม แต่ฝนตกฝนลงส่งมาจากบาทนี่โอ้คือจะไข่อยู่ อันนี้ก็ต้องใส่น้ำระบบน้ำหยด แต่พ่อ ประทัง ยืดอายุ ให้ความชุ่มชื่นไปวันๆ หน่วยจอน้ำประปาพลังงานแสงอาทิตย์นี่ก็ว่าท่านได้ขอว่าพื้นที่ เออเฮ็ดโจโลไว้อยู่เขาเจ้าได้ใส่เบิดแล้ว นะว่ากันไปนะพี่น้องเนาะ ว่ากันไปว่ากันไป อืม นี่ก็ ให้กำลังใจต้นไม้ต้นไรทุกมื้อทุกเว้นผมหรอก เฮ็ดจังไดเนาะ ธรรมชาติเด้ ท้องฟ้ามันนี่โอ้อึมครึมอึมครึมดีอยู่พี่น้อง รอลุ้นแต่ฝน <laughs> เออ รอลุ้นแต่ฝน น้ำบ่ไหลก็ฮอดบ่ได้หดต้นไม้สมุวานก็ได้ เออบ่เพียงว่าตายดอกมันซุ่มอยู่ดอก ตกก็ตกมาแต่ฝนนี่จะเอาลมมาเถาะ ต้นไม้หักแล้วนี่นะต้นกล้วยงามก็หัก มะละกอหรือว่าบักหุ่งก็ล้ม เบิ่งเป็นบักม่วง จนว่าใบกรอบเบิด เออมันบ่แม่นธรรมดาเด้ปีนี้พี่น้องใบไม้ใบไหลให้ว่ากรอบ มันร้อนแห้งยามเว้นเมื่อยามมีแสงแดด ว่า ครึมๆจะเช้าอยู่มื้อนี้ก็ได้ จะถึงครึมแบบใดดอก จะเข้าไปในหมู่บ้านจะเข้าอยู่ไป ทำภารกิจเสียสัจจะวันละบาท เสียเศร้าคนก็ตายทีละห้าหกศพบนบ้านเดียว เสียงท่องนี่ก็เสียงดังแต่ซอๆวุ่นๆอยู่นี่ เออภาษีสังคมพี่น้องเลย สู้สู้ เราอยู่ในสังคมเด้ <laughs> เราอยู่ในสังคม เราไม่ได้ไป ขึ้นไปนั่งภาวนาอยู่ทั้งผู้เม่งเด้ <laughs> ร้อยเข้าร้อยออกเอา โอ้ แต่ละมือแต่ละเว้น แต่ละเศร้า นอนหลับ ก็พอฝันหรอก <laughs> หลับดีเป็นทนายว่าจะตื่นตีห้ากว่านี่ อ่ะสำบายดี เช้ามือนี่ ที่บ้านสวนวัชรพลสวนนี่ดอยนางอยู่คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง เพิ่มเติมแต่ว่าฝนบ่ตกนะ <laughs> อ่ะสำบายดีเช้ามื้อนี้ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาโดยตลอด สำหรับเช้ามื้อนี้สำบายดีสวัสดีครับ